ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ อี พี หนึ่งเริ่ม มา
ทอล์กโชว์เลย
เปิดหลักสูตรทอล์กโชว์แล้ว น้องบิ๊กวางแผนชีวิตอย่างไรหลังจากที่ เจอปัญหามากมายมาในชีวิต ชีวิตผม แม้กระทั่งคนที่ไว้ใจผมที่ไว้ใจมากที่สุดผมยังโดนหักหลัง คนที่ผมรักที่สุดหักหลังคนที่ไว้ใจที่สุดคนที่รู้เรื่องผมทุกอย่างหักหลัง ผมเลยกลับมาคิดกับตัวเองว่า ในวันนี้เรามีลูกสองคน เราเลี้ยงเขาให้มันโตอย่าให้มันขาดตกบกพร่องลำบากมาเราก็เลี้ยงเขาแต่พอเราแก่มาเราต้อง แบ่งแล้วเลี้ยงตัวเองด้วยเพราะสุดท้ายลูกเขาต้องไปมีมีผัว เขาจะต้องมีเมียเขาจะต้องมีลูกของเขาความสำคัญเขามันจะมี มากขึ้นอีกลำดับของเขาที่มันต้องคิดเยอะ เราเป็นพ่อเป็นแม่เราอย่าไปสร้างความลำบากใจให้ลูกนี่คือข่อยเป็นพ่อสองพันยี่สิบห้า ข่อยคิดเลยว่าเป็นพ่อเป็นแม่คนอย่าไปสร้างความลำบากใจให้ลูกนั่นคือสร้างกรรมผูกเวร สร้างกรรมผูกเวรคือหยัง บ่มีเงินก็โทรหาลูก บ่มีเงินก็จริงตังหาลูกนั่นคือสร้างสร้างทุกข์ แต่ว่าลูกเขายินดีให้ไหมให้อยู่ แต่ถ้าเราเลี้ยงตัวเองได้เลี้ยงไปเถอะ อีหลี เราจะมีความสุขทุกอย่างมันจะภูมิใจหมดเลยโดยที่เราการที่เราไม่แบมือมือขอเงินใครนี่มันจะเป็นเรื่องที่ กินข้าวนอนหลับ แต่ว่าตื่นขึ้นมาสิไปหาหมอเนี่ยก็ต้องลูกกูก็ต้องซอยแล้ว แล้วเป็นอย่างเขาคือดูแลเจ้าของ นาริตะโตเกียวไม่ต้องมาดูแลพ่อนะลูก หนูเลี้ยงตัวเองให้มันได้ให้มันกินอิ่มๆให้หนูมีลูกมีเต้าครอบครัวให้มีความสุข มีเวลาบ้างหนูมาเจอพ่อ ถูกไหมอันนี้ตอนที่เขาเป็นผู้ใหญ่เดียว ไม่ต้องมาวางแผนว่าต้องส่งเงินให้พ่อเดือนเท่านั้นไม่ต้อง เพราะพ่อวางแผนตั้งแต่เด็กแล้วว่าพ่อต้องดูแลตัวเองเพราะคนเรามีคุณค่าในตัวเองทุกคน มีอาชีพทุกคน เราจะปล่อยให้ตัวเองลำบากไหมล่ะเรารู้ว่าข้างหน้านี่เราจะแก่ไปหน้านี่ตอนนี้เราอายุยี่สิบห้า อายุหกสิบรอเราอยู่หกสิบเราสามารถนอนหลับนอนวันละสองชั่วโมงได้ไหมไม่ได้เราเป็นลมแน่นอนเราซีเหงียแก่แน่นอน ตอนนี้เรายี่สิบห้าเรานอนวันละสองชั่วโมงเราก็ไม่เป็นอะไร เราปั๊มเงินปั๊มเงินปั๊มเงินสิ เรารู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องแก่แม้ว่าเขามันหูอยู่แล้วอนาคตยังจะเกิดกับเขา ความแก่ความช้าความนิยมชมชอบลดลง พอหน้าเราเริ่มแก่ความน่ารักเราเริ่มหายความนิยมเราก็จะลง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 อย่างนี้ แต่แต่ถ้าเราเผลอเผลอแบบแป๊บเดียว โดยที่ไม่วางแผนว่า ข้างหน้า ก็เขาบอกว่าข้างหน้าบ่มีน้ำขาย เจ้าก็ยังไปเจ้าหูจะไปแล้วจะบ่มีน้ำกินเจ้าคือว่าให้น้ำหลายๆไปกินข้างหน้า เขาบอกว่าตรงไปเลยนะอีกสองกิโลไม่มีน้ำขายแล้ว ก็สร้างมัน มันทำมันมีมันทำมันนั่นนี่ไม่ได้เพราะเขาบอกว่าไม่มีน้ำเราต้องเตรียมน้ำไปสิ เพราะถ้าเกิดเราไม่มีน้ำอะไรเราคอแห้งคอแห้งอะไรคือ bye bye ซีโรงงาน นี่ละ คอยจะอันนี้คอยมุมมองชีวิตคอยเด้บางคนอาจจะฟังแล้วก็เออจะจริงว่ะกูต้องรีบแล้วว่ะ ไม่เก็บน้อยก็ให้เก็บมากแต่บางคนแต่ว่ามันไม่มีให้เก็บก็เก็บบ้างถูกไหม ก็เก็บบ้าง เราอย่าชะล่าใจกับชีวิตเราใช้ชีวิตเป็นวันใช้ได้ไหมใช้ได้ จุดมุ่งหมายในชีวิตของเรามันต้องมี เดินเรือยังต้องมีเข็มทิศเดินชีวิตต้องมีจุดเป้าหมาย เหมือนกันเลยเดินเรือต้องมีเข็มทิศถ้าเดินเรือไม่มีเข็มทิศชีวิตคุณจ้างคุณก็ไปไม่ถูกทะเลคุณก็จะหลงวนอยู่นั่นแหละคุณบอดฟังจักเทีย ถ้าคุณไม่มีใช้เข็มทิศคุณจะไม่ถึงฝั่งคุณจะวนอยู่ในกลางทะเลแอตแลนติก แต่ถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดคุณเดินชีวิตแบบมีเป้าหมายคุณคุณจะรู้ว่าคุณจะไปไหน ไม่ต้องดีไม่ต้องเลิศอย่างใครเขาเห็นบ่บ่ต้องดีบ่ต้องเลิศแต่ว่าดีได้แบบเฮา ให้เฮาเพื่อนกินอิ่มอิ่มเพื่อนน่ะคือหาพันอิ่มเฮาแค่หาร้อย ถูกไหม เราจะแบบเราจะแบบว่าอุ้ยไม่ได้หรอกเราไม่มีเงินไม่ใช่อิ่มเขาอิ่มเรามันห้าร้อยอิ่มเพื่อนมันห้าพันก็เรื่องของเพื่อนแต่เรารู้ว่าเราจะอยู่ไงให้มันรอด อย่าไปหวังพึ่งลูก จำไว้แล้วเขาจะบ่เราเขาจะบ่ลำบากใจเขาจะบ่สร้างความทุกข์ความยากให้ลูกเขาเลยอาทิเช่นนาริตะโตเกียว นาริตะโตเกียวนี่คือ สบายใจได้เลยเถ่ามากนี่บ่ต้องมาหยุ่งยากน้ำฉันเลยอืมรอตรับมรดกจากฉันจากพ่อนี่เป็นอย่างแม่นบ่เพราะเราสร้างเขาขึ้นมาตอนเขาจะเกิดเขาไม่ได้บอกว่า โทรมาขอเราเกิดคุณพ่อให้หนูเกิดหน่อย ให้เกิดได้ไหม ไม่ไม่เขาไม่ได้บอกมีแต่เราบอกว่า เราเราเสื่องกันอ่ะคนเรามันเสื่องกันต้องลูกก็ต้องออกเห็นบ่ เขาหูเราหลุดลูกมันภาระแต่ลูกคือหน้าที่ของเขา ถ้าอะไรคุณคิดว่าลูกถ้าอะไรคุณบอกว่าภาระหลายลูกอะไรคนผิดแล้วนะ ลูกไม่ใช่ภาระนะ ภาระคืองวดรถ อืม งวดรถคือภาระค่าไฟคือภาระแต่ว่าหน้าที่คือการเลี้ยงลูก บางคน เครียดหลายลูกมากยังลำบากลูกเป็นภาระให้กูนะสิต้องเลี้ยงเงี้ยนะลูกแล้วเอาให้อย่างละลูกขันหุ่นงูว่าจะความบ่มีกำลังในการเลี้ยงเขา ถูกปะ อืม คอยในสิบ่มีความคิดเลยว่าลูกฉันคือภาระฉันต้อง เขาอยู่แค่ไหนก็เลี้ยงเขาเขาแค่นั้นแหละเขาไม่ต้องไปให้เขาเลือดพอเราลูกเราต้องไปอยู่แบบระดับเลิศนะแต่ว่าดูดูดูพื้นฐานตัวเองดูเงินในกระเป๋าตัวเองไม่เพียงพอแล้วเกิดความเครียดลูกเขาไม่สำเนียเขาก็เรียนสำเนียละเขาก็ต้องไปเรียนอย่างสูงมากมายแม่นบ่เจ้าว่า เป็นหยังเขาคือบ่เฮ็ดประกันให้ลูกข่อยร้อยล้านพันล้านข่อยบ่เฮ็ดเพราะว่าหยัง สุดท้ายแล้วเขาก็ต้องเลี้ยงเขาผู้เก่าเฮ็ดแล้วบ่มีเงินส่งระหว่างทางก็บ่ได้ อืมนั่นล่ะสิ่งที่ข่อย ถ้าบางคนว่าคือไปประกันให้ลูกเนี่ยนะนี่ปีละหลายล้านไม่ทำเพราะว่าไม่รู้ว่าระหว่างชีวิตระหว่างกลางของชีวิตเนี่ยจะหาเงินได้แบบนี้อีกไหมเราต้อง save ตัวเองพวกการฝากเงินออมเงินที่แบบว่าต้องฝากปีละสองล้านปีละห้าล้านน่ะ ถ้าเจ้าฝากบ่ครบตามมันก็ซ้ำขาดทุนแล้ว ใช่ไหมล่ะ ลูกให้ภาระลูกความสุขลูกลูกไม่ใช่สมบัตินะ ลูก คือลูกเนี่ยเขาเขาเลี้ยงอย่างไรตะกายเขาสามารถไปเลี้ยงอย่างก็ได้เลี้ยงได้ตะกายแต่ใจเขานี่เราก็ไม่รู้อีกนะตัวมาก็ไม่รู้อีกเขาเลี้ยงในตะกายแต่ว่าใจมันเรื่องของเขา ดวงดีกับเขาก็ดีดวงไม่ดีเขาก็ดื้อก็เมื่อนกันหยาบก็นี่แหละคุณก็ว่ากันไป แต่กับโทษเขาอะไรก็ปล่อยไปชีวิตเขา หมื่นคนกดติดตามหรือยังเนี่ย กดติดตามผมไปพี่น้อง เรื่องบวช คือการบวชเนาะ บางคน บางคนน่ะ บวชเพื่อต้องการสงบจิตสงบใจ อืม บางคนบวชเพื่อต้องการ ทดแทนบุญคุณ บางคนบวช เพื่อเพื่อต้องการ เขาเรียกว่าอะไรเพื่อต้องการ ตอบแทนพระคุณพ่อแม่ บางคนบวชเพราะว่า ต้องการบวชเฉยๆ ให้มันแล้วมันทั่วเพราะคนไทยเด็กชายไทยทุกคนต้องบวช อะไรเงี้ย ผมก็เลยแต่สำหรับผมนะ ผมน่าจะไม่บวชเออหรือบวชก็อาจจะเป็นอนาคตโดยที่ไม่ต้องรีบเร่ง ยี่สิบห้าปีต้องรีบบวชแล้วนะเท่านั้นเท่านี้ต้องรีบบวชแล้วนะ ไม่จำเป็น เพราะทุกวันนี้เราก็ดูแลพ่อแม่เราอย่างดีอยู่ ครับเราเรา ถ้ามันบวชมันเกี่ยวข้องกันกับเรื่องหลังหลังความหลังความตุยเนาะ ถ้าเรื่องความบวชแต่จริงๆแล้วการที่บวช เพื่อที่จะได้บุญ มันก็แล้วแต่แนวคิดใครมันแต่ผมบวชแล้วผมคิดว่า ผมน่าจะจิตใจผมน่าจะยังไม่พร้อมที่จะบวชเออ บวชจริงๆแล้วมันอาจจะต้องแบบเบื่อจริงๆเบื่อทางโลกจริงๆถึงจะบวชสักแป๊บๆแต่ทางโลกเรายังละเว้นไม่ได้เรามีธุรกิจธุรการเรามีเราเลี้ยงพ่อแม่เราดีอยู่อืม ดีกว่าบวชผลไปอืมเพราะว่าถ้าใครบวชไปเจ็ดมือสิบมือนี่ มันสิบ่มีเงินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่มันสิหนักเก่าๆอืม มันสิ สุดเหนียวเก่าซึ่งผมบอกหลายคนที่อยู่ใกล้ชิดผมว่า ถ้าบวชแล้วเป็นหนี้เป็นสินอย่าบวช บวชแล้วเงินเก็บต้องเงินเก็บที่มีคุณอยู่สองสามแสนหมดคุณอย่าบวช บวชแล้วเป็นหนี้เป็นสินหมดเราต้องแบบหวังเอาเงินซองอย่าบวช เออ ซึ่งสมัยก่อนการบวชจริงๆแล้ว บวชที่ถูกต้อง บ่ต้องมีงานยัง อืม ไปไปบูชาผ้าจีจีว่ามาแล้ว เข้าไปบวชบวชเลยนะคือบวชที่แท้จริง แต่บ้านเราตามยุคตามสมัยบวชดัดแปลงคือมีงานมีการจ้างมีการแจกซองมีการเชิญมีการ โต๊ะจีนมีการ หมอลำมีการมหรสพมีการวงดนตรีมี ลำวง ภาคกลางก็จะจ้างลำวงจ้างดนตรีจ้างนั่นนี่นู่นหนังกลางแปลงบ้านเราจ้างหมอลำจ้าง มหรสพ แล้วก่อให้เกิดค่าใช้จ่ายนะครับ ซึ่งถามกับว่าบวชแล้วนี่เงินใครเป็นคนจ่ายค่าบวช เราจ่ายเองเหรอหรือแม่เราจ่ายช่วย การบวชที่ถูกต้องคือไปแค่ตัวเองเดินเข้าวัด นั่นแหละคือบวชที่ถูกต้องที่จะได้บุญกุศลร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผมยังไม่เชื่อเลย ว่าการบวชที่ ที่แท้จริงต้องมีงานยิ่งใหญ่อลังการต้องโปรยเงินเป็นแสนเป็นล้านอะไรเงี้ย อันนั้นคือได้เงินได้บุญเลยว่าถ้าเกิดทำแล้วถ้าเกิดรวยแล้วทำโอเคจบเป็นบุญกุศลที่คุณได้เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำคนแต่บวชแล้วคุณได้เสียเงินต้องเก็บต้องเงินเก็บมาทั้งชีวิตเนี่ย ตัวเองทำงานเหนื่อยแทบตายเนี่ยหรือแม่ทำงานเหนื่อยสุดๆในชีวิตเนี่ย แล้วเก็บมาเจ็ดแปดแสนในบัญชีเนี่ยแล้วมาลงงานบวชหมดเนี่ย บวชเสร็จแล้วใครก็แยกย้ายกลับบ้านใครมัน ใช่ไหมแล้วสุดท้ายเราเองที่ต้องเก็บถ้วยเก็บจาน แล้วบุญกุศลมันอยู่ตรงไหนใช่ไหมล่ะแต่ถ้าเกิดบวชเสร็จแล้วไม่ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินเรื่องทองบวชเลย บวช แต่คนบ้านเขาบวชแล้วมักเหมือนเงินเหมือนไงคอยเห็นคักแล้วคอยเห็นหลายคอยเห็นเยอะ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  คนรอบข้างคอยนี่บวชแล้วยังคิดอยู่ว่า เงินค่าซองจะพอค่าหมอลำไหมเงินค่าซองจะจะพอค่า เช่าเต็นท์มากลางไหมเต็นท์หนึ่งกับเจ็ดร้อยต้องกลางสี่ห้าเต็นท์จ้างคนมาล้างถ้วย อันนี้อันนั้นอันนั้นอันนี้ ใช่ไหมเออนั่นแหละอันนั้นคือการบวชที่ ไม่ใช่การบวชจริงๆเหมือนก้องวายุเนี่ยที่เขาไปบวชนะบวชแบบเขาก็บวชนะแต่บวชเขาไม่มีบวชไม่มีงานบวชเข้าไปเลย บวชไม่ไม่ต้องบอกใครด้วย รู้แต่พ่อแต่แม่เราเรื่องการบวชอันนั้นคือบวชแบบสมัยโบราณพ่อแม่ ญาติใกล้สนิท คนสนิทพาไปส่งที่วัด สร้างคุณประโยชน์ กวาดวัดอยู่กับวัด บวชแบบไม่ต้องเล่นโทรศัพท์ศึกษาธรรมะไปสิ แต่อันยังบวชยังพากันไล่สวดยังพากันคอมเมนต์ยังโพสต์ตลกอยู่บวชอย่างนั้นไม่ได้บุญ มันเป็นบวชเอา สังคมบวชเอา บวชเพื่อผ่านด่าน บวชเพื่อแบบทุกวันนี้ มันเป็นการบวชผ่านด่านไหม คือบวชเพื่อความสบายใจบวชแล้วจะไม่เป็นนั่นเป็นนี่เป็นนี่ จริงๆแล้วไม่ไม่บวชก็ไม่เป็นไรชีวิตเราไม่ชีวิตเราจะเป็นจะตายไม่ไม่ได้ขึ้นกับการบวช มันขึ้นอยู่กับการกระทำของเราอืม ใช่ไหม ชีวิตไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด ชีวิตเป็นอย่างที่เราทำ นี่คือชีวิต ชีวิตคือเป็นอย่างที่เราทำนะชีวิตไม่ได้เป็นอย่างที่คนอื่นคิดชีวิตไม่ได้ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดแต่มันเป็นอย่างที่เราทำ คนอื่นทำเราคนอื่นคิดก็ไม่เกี่ยวกับเราเราเราคิดก็ยังไม่ได้แต่ถ้าเราทำมันก็ได้ไง นั่นคือชีวิตคือการกระทำชีวิตคือทำไม่ใช่คิดไม่ใช่ความคิด น้องบิ๊กพูดถูกมาก อย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ก่อนที่จะจำผมไม่ได้เพราะผมจะไปทำหน้าใหม่แล้ว อืมคนเราข้างคอยนี่ เนี่ยโตเกียวมิวสิกนี่อาใครอยากบวชบวชไป บวชแล้วมีความสุขทำไปแต่บวชแล้วนาตีตีมึง บวชแล้ว <laughs> บวชแล้วอยู่กับความทุกข์ยังเล่น เฟซบุ๊ก ยังติดต่อกับแฟนยังอ่านข่าวสารอยู่ นั่นคือการบวชที่ บวชให้อย่างละแม่เสียเงินเลยซื้อแม่ คือบอกเงินบวชไปจะใส่กินใส่ใจเงินสี่แสนห้าแสนนั่นเอาไปบวชนั่นเอาให้ไว้ละ เอาป้อนให้พ่อให้แม่เดือนละสองหมื่นสิบวชบุญกุศลคักพื้นที่ ใช่ไหมหมายถึงว่าดอกวะเราทำเราอายุสมมติเราอายุยี่สิบห้าเรามีเงินเก็บขนาดเนี้ย เราไปบวชเนี่ยไปทำนั่นทำนี่จากงานบวชอลังการงานสร้างเนี่ย เงินเหล่านี้น่ะเราเอามาทยอย ให้พ่อแม่เดือนละสองหมื่นดีไหม ปีหนึ่งก็ สองแสนสมมติสองแสนอ่ะคุณมีเงินเก็บล้านหนึ่งคุณจะลงทุนจากงานบวชเป็นล้านก็บอกเงินตัวเนี่ย เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นั่นละบุญมันละบุญรอคุณอยู่นั่นน่ะ มันติดป้ายรออยู่บุญรอตรงนี้จ้าบุญไม่รอที่วัดจ้า บุญรออยู่บ้านบุญรออยู่กับพ่อกับแม่อินทผากเนาะบุญบ่ได้รออยู่กับวัด อืมวัดคือที่พึ่งทางใจที่ สำคัญแต่ไม่ได้ทุกเรื่อง อืม วัดที่คือที่พึ่งทางใจของคนไทยทั้งชาติแต่บางอารมณ์ต้องมองความเป็นจริงด้วย อืม โอ้ยอันเฮ็ดบุญเมื่อทุบาททุกตังงานแต่ของถูกมากกับผู้ใดว่าไม่ได้ซอยเจ้าดอก มันก็เจ้าเอง อืม เป็นบ่สั่น เจ้าไปทำบุญได้หลาย เขาวัดเขาว่าแต่ว่า ย่ามเจ้าถูกมากนั่น เพิ่นท่อนขึ้นเจ้าบ่ เจ้าหิวข้าวมาเจ้าลำบากลำบนมากกับบ่ท่อนนั่นเดียว บุญถ่ายอยู่ไสแต่จักบ่รู้ว่าบุญถ่ายอยู่ไสฮู้แต่ว่าเงินอยู่ในเจ้าของนี่เบิดแล้ว เฮ็ดเบิดแล้ว อืม ถวายเบิดแล้วแต่ว่าย่ามอัน เสียนเข้าป่าย่ามเสียนเซโลงั่งย่ามสิผงาบผงาบมันนี่มันต้องใส่เงิน ผงาบผงาบต้องใส่เงินแล้ว บุญเอาไว้ก่อนเอาเงินไว้ก่อน บุญบ่ได้มาจ่ายค่าโรงพยาบาลเป็นมะเร็งมากกับบุญก็ซอยบ่ไหวแล้วบุญก็ต้องเอาเงิน เงินก็ต้องรักษามะเร็งแล้ว อืมลูกก็บ่เลี้ยงบัดนี้เฒ่ามากบัดนี้พี่น้อง บางความก็บอกแล้วว่าชีวิตเราไม่ได้อยู่ที่การชีวิตเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับความคิดมันขึ้นอยู่กับการกระทำ เฒ่ามาลูกก็บ่เลี้ยง ลูกเขาก็ไม่มีผัวไม่มีเมียแล้วนั่นแล้ว คือบ่เก็บไปแต่เลี้ยงเจ้าของน้ำเฒ่ามาก อันนี้พูดถึงชีวิต ชีวิตของคนเรามันจะเป็นแบบนี้ผมจะอันนี้แนว
เป็นเด็กน้อยแต่ว่าความคิดนี่เลิศเป็นที่หนึ่งเนาะพี่น้องบอสบิ๊กน่ะ อีหลีเดะแต่ผู้ใหญ่สี่สิบปีห้าสิบปีก็บ่คิดได้ปานเลา อันนี้อายุยี่สิบห้าปีคิดคักคิดแหน่คิดได้แบบว่าข้ามช็อตข้ามสิบปีซาวปีไปพู้นแม่นบ่พี่น้อง ห่าลางเทื่อก็แม่นความเลาเดะเนาะ ห่าลาง ห่าลางคนก็สิคิดว่าการบวชมันสำคัญ แต่ว่าคันบ่มีเงินมีทองก็บวชบ่ได้คือเลาว่านั่นล่ะ เฮ็ดอันใดที่มันมีความสุข เฮ็ดกับพ่อกับแม่ก็เลิศเดะ สาวบึงกาฬว่า เฮ็ดบุญอยู่ไสก็บ่ได้บุญส่ำเฮ็ดกับพระอยู่ในบ้าน สาวบึงกาฬเจอมาแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบุญกับพระอยู่ในบ้านนั่น ให้ไปเท่าใดเราก็ได้คืนเท่านั้น เฮ็ดบุญกับพระในบ้านหนึ่งเฮ็ดบุญกับคนทุกข์คนยากอีหลีเด้อพี่น้องเด้อได้บุญคักได้บุญแน่ เชื่อสาวบึงกาฬโลดสาวบึงกาฬเฮ็ดมาแล้ว ไปเฮ็ดบุญอยู่วัดก็บ่แม่นว่าวัดบ่ดีเดะพี่น้องวัดก็ดีอยู่เป็นบางหม้อง พระบางองค์ก็ดี พระบางองค์ก็บ่ดี เห็นข่าวเห็นคราวบ่อยู่วัดใหญ่ใหญ่โตโตเดี๋ยวนี้ โอ๊ย ไล่จับกันจ้าละหวั่น กับอั่นความคิดที่ว่าลูกไม่ได้อยากขอเราเกิดน่ะแหม เราเฮ็ดให้ลูกมาเกิด ลูกบ่แม่นภาระแหม โอ้ จั่งแม่นเลาคิดดีคักซะเนาะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่เลิศคัก พ่อไก่เลิศเป็นที่หนึ่ง คือว่าล่ะวะ เรามัก ผู้บ่มักเพิ่นก็สิว่าบ่ดี